แล้วถุงยางอนามัย 1 อันเนี่ยมันใช้ได้กี่ครั้ง ใช้ได้กี่น้ำถุงยางอนามัย 1 อันนะคะ ควรใช้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าคุณจะมีการหลั่งหรือไม่มีการหลั่งก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งถ้าหากว่ามีการหลั่งเกิดขึ้น ภายในถุงยางอนามัยเนี่ยก็จะมีน้ำอสุจิอยู่ภายในนั้นนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณไม่เอาถุงยางนั้นทิ้งไป แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ต่อ ในขณะที่ถุงยางนะคะ มีน้ำอสุจิอยู่ในนั้น ขณะที่คุณมีเพศสัมพันธ์ อาจจะทำให้น้ำอสุจินั้นนะคะ ไหลเอ่อล้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ออกมาจากถุงยางอนามัย แล้วก็หลุดลอดเข้าไปในช่องคลอดได้ เพราะฉะนั้นถุงยางอนามัย 1 ชิ้นนะคะ ควรใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ 1 ครั้งเท่านั้น แต่สามารถใช้ยาวนานกี่นาทีก็ได้นะคะตราบเท่าที่อวัยวะเพศของคุณยังแข็งตัวอยู่ แต่ถ้าหากว่าอวัยวะเพศชายมีการหดตัวไม่แข็งตัวแล้วนะคะ ควรหยุดกิจกรรมทันที แล้วก็ถอดถุงยางอนามัยนั้นออกค่ะ เพราะถ้าหากว่าอวัยวะเพศชายหดตัวแล้วเล็กกว่าถุงยางอนามัยทำให้น้ำหล่อลื่นภายในถุงยางนั้นไหลออกมาได้ ซึ่งน้ำหล่อลื่นก็สามารถปนเปื้อนอสุจิได้ค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้อสุจินั้นไหลเข้าไปในช่องคลอดได้